เจนเนอราลี่ช่วยเหลือครอบครัวและเยาวชนในการสร้างประสบการณ์ผจญภัยและสร้างสรรค์ผ่านงานประดับประดา Little Venture สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งความอบอุ่นและสุขภาพกายใจพร้อมเสนอความคุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มมอบความมั่นใจและความสุขให้แก่ครอบครัวลูกค้าพร้อมกับการสนับสนุนการพัฒนาตนเองผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานและมีความหลากหลายอย่างเช่นการเดินทางเพื่อสำรวจธรรมชาติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะหรือการผจญภัยในเมืองที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่สวนพุทธมณฑลนครปฐมครั้งนี้จัดงาน หานอ Little Venture สองพันยี่สิบห้า Presented by Generali ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ Generali ช่วยเหลือครอบครัวและเยาวชนในการสร้างประสบการณ์ผจญภัยและสร้างสรรค์พร้อมมอบความคุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มวงเงินรวมกว่า สี่สิบแปดล้านแปดแสนบาท พร้อมเสนอภาพถ่ายฟรีในโครงการ Smart Seed ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและมีความหลากหลายที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการพัฒนาตนเองผ่านการเล่นและการมีส่วนร่วมของทุกคนในครอบครัวพร้อมเติมเต็มช่วงเวลาแห่งรอยยิ้มด้วยมุมถ่ายภาพฟรีที่จัดเตรียมไว้เป็นพิเศษครั้งนี้จัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ท นี่สวนพุทธมณฑลนครปฐม